สวัสดีครับแมติบ็อกกล่องแห่งความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะเพื่อนๆผมก็มี gadget ดีๆนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น GPS แบบพกพานะครับเพื่อนๆมีชื่อยี่ห้อว่า HAZU GP1 นะครับนี่นะครับ ซึ่งเนี่ยเล็กๆแบบนี้เลย ด้านหลังนี่เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ สามารถดูดติดเหล็กได้เลยทันทีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็สามารถติดตามรถยนต์ ติดตามคน หรือว่าติดตามสิ่งของที่เรารักที่เราต้องการอะไรเงี้ย สามารถติดตามได้หมดเลย ผมเองนะครับได้ทดสอบและทดลองตัวนี้เป็นเวลาประมาณสักเดือนกว่าแล้ว โดยการขับรถวิ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เจ้าตัว HAZU GP1 ตัวนี้ วันนี้นะครับมีความพิเศษที่ว่าผมจะพาเพื่อนๆออกต่างจังหวัดครับ โดยการที่วิ่งไปพัทยานะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ จุดหมายปลายทางจะอยู่ที่โรงแรมยูจอมเทียนพัทยานะครับ แล้วจะดูซิว่าเจ้า HAZU GP1 ตัวนี้ยังติดตามผมได้อยู่อีกหรือเปล่า แล้วก็ยังมีความแม่นยำอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ติดตามรับชมเลยครับเพื่อนๆ รับรองว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัว GPS ตัวนี้อ่ะตามมากันเลยครับเพื่อนๆไปสำหรับเจ้า HAZU GP1 ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับ ก็นี่นะครับ จะสังเกตว่าตรงด้านใต้เนี่ยจะมีตัว Serial นะครับ Serial Number ตัวนี้เราต้องไปกรอกภายในแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับเพื่อนๆว่าวิธีการขั้นตอนเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ บอกเลยว่าใช้เวลาติดตั้งเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ GPS ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อยู่ที่ เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ว่าเปิดมากน้อยแค่ไหน อาจจะหมดเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ มาดูวิธีการชาร์จกันครับ การชาร์จนะครับ เปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับ สายชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนอีกช่องนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้สำหรับใส่ซิมนะครับ ซิมที่เราใช้นะครับ ต้องเป็นซิมขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าโดยปัจจุบันนี้เขาก็จะมีซิมแยกมาให้เราแบบนี้นะครับ เราก็สามารถประกอบเป็นซิมขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ หันหน้าเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เล็บจิกนิดนึง ให้มันดังล็อกดังปลั๊กก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพอหลังจากใส่ซิมเสร็จแล้วเนี่ยไฟมันจะค้างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมันจะทำการกระพริบนะครับ นี่นะครับ รอดูให้มันกระพริบสัก สองถึงสาม หนนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ ตรงเนี้ยแสดงให้เห็นว่า สัญญาณของซิมโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำงานปกติแล้วนะครับ แล้วก็ปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเปิดการใช้งาน GPS กันนะครับ โดยที่เข้าไปใน Message ข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ให้เราส่งข้อความไปยังหมายเลขที่อยู่ในซิมของ GPS นะครับ ใครใช้ซิมอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ตามรูปแบบที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลย หลังจากส่งแล้วเราจะมีข้อความตอบกลับ เอ พี เอ็น โอ เค นะครับ กลับมาดูที่ตัวเครื่อง GPS นะครับ ตรงท้ายตัวเครื่องเนี่ยจะมี serial number นะครับ เราใช้ serial number ตรงนี้นะครับ กรอกเข้าไปภายในแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย password ก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วก็กดล็อกอินเข้าใช้งานได้ทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตำแหน่ง GPS เนี่ยก็ทำการจับสัญญาณนะครับ ตัวสีเขียวที่เป็นรูปรถเนี่ยก็คือตัว GPS นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นตัวสัญญาณจากมือถือ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะเพื่อนๆ ก็จุดหมายปลายทางอยู่ที่ยูจอมเทียนพัทยาครับ ไปครับ จะสังเกตว่าตัวจุดๆสีน้ำเงินเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ จุดๆสีน้ำเงินตรงนั้นเนี่ยก็คือสัญญาณจากแอปโทรศัพท์มือถือที่เราเปิดดูอยู่นะครับ แต่ส่วนรูปรถที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยก็คือสัญญาณจาก GPS นะครับ ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ มันจะทำการ refresh นะครับ แล้วก็จะจับสัญญาณเนี่ยให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากมีสัญญาณที่สมบูรณ์นะครับ แต่เวลาเพื่อนๆเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย จุดสีน้ำเงินกับตัวรูปรถเนี่ยมันจะห่างกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจุดสีน้ำเงินเนี่ยเพื่อนๆอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้ผมแค่ทดสอบให้ดูว่าถ้ามาใส่ด้วยกันเนี่ยความแม่นยำมันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะได้เห็นชัดเจนกันไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้ลองสังเกตตัวแผนที่นะครับ จากเส้นทางในแอปพลิเคชัน กับกล้องภายในรถดูนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงกันเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ลองดูให้จบนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเองนะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยจะได้ดูแบบเป็นเรียลไทม์ไปเลยว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหน สังเกตดูด้านหน้านะครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ภายในแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ อ่ะนี่แหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าลองดูให้จบแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วภายในแอปพลิเคชันนะครับ ยังมีการใช้งานอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการฟังเสียงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ซิมของเพื่อนๆนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ต และก็เงินเนี่ยเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับยูจอมเทียนครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะมีช่องตรงนี้ครับซ้ายมือนะครับ
อ่าครับ ได้ครับ
ครับผม
ก็สำหรับตอนนี้นะเพื่อนๆ เราก็มาถึง โรงแรมยูจอมเทียนเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่มันก็บอกว่าถึงจุดหมายเรียบร้อย จุดนี้แหละฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็ถือว่านี่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้าตัว GPS HAZU GP1 รุ่นนี้นะครับ ว่ามันตรงและก็เป๊ะแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงวิธีการใช้กันดูนะครับ ว่าจะใช้รูปแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการติดตามรถยนต์ หรือว่าติดตามบุคคล เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลย เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้ สำหรับเจ้าตัว HAZU GP1 ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่พันกลางๆเท่านั้นเองนะครับ แต่บอกเพื่อนๆได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับเนี่ย ก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าผมขับรถมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลประมาณนี้ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันบอกเส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะๆตลอดเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันจะต้องมีอินเทอร์เน็ต และก็ต้องมีเงินในซิมด้วยนะครับ ถึงมันจะสามารถใช้งานได้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องมันติบ็อกเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับเข้ามา เข้ามา Multibox